สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ7บาปเหมือนเดิมนะครับ กับกาชานั่นเองนะครับนะ รอบนี้เราก็จะมาเปิดเท่าที่ตั๋วเรามีนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากใช้เพชรนะครับ เก็บเพชรไว้เปิดตัวเฟสดีกว่า <laughs> นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ65 ใบ นะครับผมประมาณ 180 ประมาณนั้นนะครับ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนาะ ทีนี้เรามาดูเรทกันนะครับผม นะ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับ ตู้ อีเวนต์นะครับนะก็มีตัว sup ให้ประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ตัวเล่นได้เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะเป็น damage ได้เนี่ย 2-3 ตัวนะครับนะ แน่นอนนะครับว่าตัวที่เราอยากได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวใหม่อยู่แล้วนะครับตัว เก่าๆไม่ต้องมาแล้วนะครับนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยมีตัวไหนในนี้แต่อันนี้ขออลิซาเบธก่อนได้ไหมนะครับนะ เอาละเราจะมาหาแม่ให้ทิตตันกันนะครับวันนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> 65 เม็ดนะครับผม ถ้าเกิดไม่เกลือมากจนเกินไปเนี่ยผม มันก็จะดีเนาะ <laughs> คือถ้าไม่งั้นเนี่ย ผมอาจจะเปิดต่ออีก120เพื่อให้มันครบ300นะครับผม ถึงไหมไม่รู้นะครับนะ โอเคนะครับหวังว่าวันนี้ดวงเราจะทำงานดีนะครับขอเห็นอลิซาเบธช่วงแรกๆเนี่ยจะดีใจมาก <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดผมเปิด120เนี่ยผมไม่น่าเก็บเพชรทันดัตแน่นอนนะครับผมนะยกเว้นจะดวงดีได้ตัวเฟสนะครับนะ <laughs> คือไม่ชัวร์ว่าเป็นดัตหรือเปล่าด้วยไงประเด็น ทีม Family รอบนี้เราจะเก็บสะสมเขาครบหรือไม่นะครับผมนะถ้าตัวเฟสมาเป็นดัตเนี่ยเราก็จะได้พร้อมเล่นเลยนะครับเป็นทีม Family ไปเลยนะ โอเคนะครับถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่ โลแรกนะครับผมนะ10โลแรกเนี่ยขอดีๆเลยนะขอดีๆนะ เพราะว่างบเราหมดแล้วนะ เฮ้ยได้อยู่ได้ โอ้ไม่น่าเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ตรงกลางนะครับได้อยู่ <coughs> ขอสีทองก็ยังดีโอเคได้ด้วย ฟาดเลย เฮ้ย <laughs> แปลงร่างอะแปลงร่าง <laughs> มันจะไปมีได้ไง แล้วรอบนี้เขาไม่ได้แจกฟรี10ใบด้วยนะโอ้โคตรเสียดายนะครับเขาน่าจะแจกหน่อยนะสัก10ใบ โลที่2ว้ย ดาบหักท้องฟ้าสว่างแบบนี้โดนต่อยชัวร์เลย รับได้ว่าไง เหงื่อตกแล้วตอนเนี้ยเหงื่อตกมากนะครับนะ <laughs> เฮ้ยอย่างน้อย180ขอ SSR สักตัวหนึ่งนะ ตรงกลางก็ได้โอเค โอ้ย skip เลยอลิซาเบธมารัวๆเลยนะครับนะ ไม่เอาสีทองอ่ะขอเป็นสีลุงๆได้ไหมอลิซาเบธอ่ะ เฮ้ยว่าไงรอบนี้คนเดียวคนเดียวดับ อ่ะเรามารอลุ้นกันว่าจะโดนต่อยหรือจะสวนได้เฮ้ย เรียบร้อย3 โลแล้วนะเหลือ30รอบสุดท้ายนะ นี่มันไม่ถึง180เนี่ยนะผมน่าจะคำนวณมาผิด <laughs> โอเค รอบนี้ลางไม่ดีแน่นอนเห็นกิ่งไม้มาแต่ไกลเลยผม อ่ะ skip เลยแล้วกัน มันจะไม่ได้จริงเหรอเพื่อนมันขอหน่อยนะขอหน่อย ว่า <laughs> skip เลยโอ้โห ยังเกลือ สุดท้ายแล้วนะ160นี่มันจะไม่มาจริงเหรอ นี่กระพริบตาอ้าวไม่แปลงร่างด้วย สักนิด เละ เปิด10ครั้งได้บวกตัว5ใบ15เม็ดจัดไป ว่ายังไงสุดท้ายแล้ว ผมเปิดให้ครบ300ไปเลยแล้วกันถ้างั้น เนี่ยแล้วก็หาเรื่องนะครับนะเราก็มาหาเรื่อง <laughs> อยู่เฉยๆเราก็ไม่เสียเพชรแล้วเนี่ยโอ้ย ผมมาทำอะไรที่นี่ก่อน <laughs> นะครับนะความโลภครอบงำก็เงี้ยนะครับ อ่ะคอนโดโซสีไม่ลุ้งด้วยอ่ะเพื่อน อ่ะมาถ้าเกิดอลิซาเบธออกตรงนี้เราจะได้จบกันนะ เคาน์เตอร์ มาหน่อยมาหน่อยนี่ลูกชายต้องการ คนเดียวด้วยคนที่สอง ไอ้พวกออกตัวแรกๆเนี่ยตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ยผมมักจะดวงไม่ดีไงประเด็น เอาแหละครับจังหวะนี้อลิซาเบธ
シャンパンが待ってるから、さっさと終わらせてよ。
ออก ออกตัวอื่นยังไม่เคืองเท่าออกฮอกกับออสลู ความหวังลิบหลีเราไปละโอ้ skip เลย นะสุดท้ายละ300 <laughs> โอเค rate เท่ากันหมดด้วยประเด็นอ่ะมัน rate เท่ากันไงเราก็เลยกดไปเลย เอาเป็นว่าเราจะเปิดจนกว่าจะถึง600ไปเลยแล้วกันไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว นะครับนะ <laughs> ไป จัดไปสคริปต์ มาต่อ มาต่อกันเลย <laughs> ขอแล้วนะอย่าให้ไปถึง600แต่ดูท่าผมว่าน่าจะไปถึงแน่นอนนะครับจังหวะนี้ ไอ้ skip โอ้เหงื่อตก เหลือให้บ้างนิดนึงได้ไหมได้ไหม เอ้ยโอ้ไม่แปลงร่างด้วย มันเอาเราสุดจริงเอ้ย เรียบร้อย จะถือดาบเหล็กมาทำไม เฮ้ย โอ้โห กิ่งไม้เทพกิ่งไม้เทพ มาเลยเป็นไงล่ะเจอกิ่งไม้เทพ พอแล้วนะให้มาจบตรงนี้เถอะอย่าไปถึง600เลย ถือว่าขอร้องกันตรงนี้เน็ตมาเบิล เพราะว่าเราหาเพชรไม่ทันแล้วไงภายในเดือนนี้ เอ็นชัน ชนะโอเค จริงๆชนะจะแพ้ถ้าดวงไม่ออกก็คือไม่ออกแล้วแหละ โอ้ตัวแรกใช่ไหมหรือตัวสุดท้าย โอเคตัวสุดท้ายเลย ไปไทซู เรารีบไปดีกว่าอาริโอนี่ บาอานบาอานบาน คือฮิวโกตัวที่เท่าไหร่เราไม่ได้นับด้วยกิลทันเดอร์ เฮ้ยจังหวะนี้ ว่าไงลุงเคนนี่แน่นอนนะฮะลุงเคนเนี่ยโอ้อลิซาเบธมาแล้วหนึ่งนะครับไม่เอาอลิซาเบธนี้สิ รูน มาดูกันที่ว่าความเชื่อที่ว่าได้ดาวตกแล้วจะเท่ากับตัวใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เรื่องยังไม่ถึง หวังว่ามันจะเป็นเรื่องจริงไหมเรื่องจริง ไปกันต่อ เอ้ยมาปะล่ะมาปะล่ะเอ็กคานอหน่อยอุ้ยมาจริงโอ้ยรอดตายแล้ว เหลือเพชร โอ้เกือบหมดตัว เออรอบหน้าไม่เอาแล้วนะ รอบหน้าผมหนีดีกว่า ผมจะไม่โลภมากแล้วรอบหน้า ไม่ไหว สะท้อนมาเลยขอแบบเบ่งกล้ามเบ่งกล้ามใหญ่ๆใช่ปะ เสียวเสียว โอเค คือ ulti 2มันก็ดีแหละแต่ผมไม่เหลือเพชรแล้วไง เราเอาเล่นได้พอนะเราไม่ต้องเอาเก่งกาจอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวมันก็ rerun นะครับ ไปเลยเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้อะนะครับนะเพราะว่ามันการันตีนะตัว ทำไมไม่ออกเร็วกว่านี้ล่ะป๋า
私は必ずやり遂げる。
โอเคนะครับผมเราก็ได้มาแล้วนะสำหรับของขวัญขาวบริสุทธิ์ราชินีอลิซาเบธมีแถมปะอ๋อไม่มีนะครับหมดแล้วเนาะโอเค จบกันไปที่450เปิดอีกนิดก็คือ ulti 2แล้วนะ พอผมพอแล้วพอ ต้องห้ามตัวเองโอ้ย คือ ulti 2อ่ะมันก็เก่งมันทำให้ทิตันเก่งขึ้นนะครับ แต่เราพอดีกว่านะครับก็คือถ้าเปิดต่อไปเนี่ยเราจะไม่เหลือเพชรไว้เปิดตัวเฟสละนะครับนะเราพอแค่นี้เถอะนะ จะไปต่อเอ้ยเลื่อนไม่ไป เกมค้าง เกมผมค้างไปแล้ว ช่วยด้วยเกมผมค้าง
2 hours later.
อ่ะนะครับกลับมาแล้วหลังจากที่เกมค้าง โอ้ใจหายใจคว่ำ มาค้างอะไรตอนนี้เหรอ อ่ะนะครับผมเราก็มาดูกันนะอันเนี้ยถ้าเกิดเราเอา ulti 2เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงดาบความสามารถของดาบเกล็ดน้ำค้างเนี่ยมันจะ สร้าง damage เพิ่มเติมใน 20% ของพลังชีวิตที่เหลือก็คือ max ที่ 20% พอดีนะครับผมก็คือถ้า ulti 2เนี่ยตรงนี้คือ max เลยนะครับผมนอกนั้นก็คือไม่ต้องเก็บเพิ่มแล้วเพราะว่า ulti 2เนี่ยคือตรงนี้ตันแล้วนะครับผมถ้าเกิดจะเอา ulti 3 4 5เนี่ยมันก็แค่เพิ่มความ damage ของท่าไม้ตายอย่างเดียวตามที่ผมบอกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเพิ่มเติมแล้วนอกจาก ulti แรงขึ้นแค่นั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าผมพอเราควรจะพอนะครับแล้วก็เลิกอัดคลิปนะครับนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราเปิดอีกเท่าไหร่เราเปิดอีก ร้อยนิดๆเราก็ได้ ulti 2แล้วนะ เนี่ยเราเปิดอีก150อ่ะเราก็เหลือเพชรอีก150เราจะจัดจริงเหรอ ผมว่าเอาไว้ให้มันเป็นเรื่องของ อนาคตแล้วกัน อย่างน้อยผมก็เก็บแค่600ผมไม่ต้องเก็บอีกเท่าไหร่นะ7ไม่ใช่700เดี๋ยว850อะนะครับนะผมไม่ต้องเก็บ850อะอย่างน้อยลดการเก็บเพชรก็ดี นะครับเดี๋ยว ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะก็เดี๋ยวเตรียมตัวรอดูรีวิวได้นะครับผมนะสำหรับคนที่กำลังชั่งใจว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะครับผม จริงๆผมแนะนำว่า300ก็พอแล้วสำหรับคนที่ ดองเพชร แล้วก็เพชรไม่เยอะถ้าเกิดใครเพชรไม่เยอะเนี่ยผมแนะนำว่าข้ามเลยก็ได้นะครับผม นะไม่ต้องมาทำแบบผม แล้วก็สำหรับใครที่มีเพชร900แล้วก็ อยาก เขาเรียกว่าไงอยากเปิดเนี่ยก็เอาแค่300ก็พอหรือไม่ก็ลองดูใน Arena นะครับผมประมาณวันพรุ่งนี้นะครับผมนะว่ามันจะติด meta มันจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะถ้าเก่งมันเก่งมากจริงๆก็ลองเปิดสัก300นะครับผมถ้าไม่ได้ก็ข้ามไปรอตัวเฟสเลยก็ได้นะครับผมนะ ผมว่ามันน่าจะดีกว่าเอาเพชรมาถลุงตู้นี้600นะครับเพราะว่าเฟสเนี่ย ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตามข่าวหลุดก็น่าจะ มีโอกาสจะเป็นดัตสูงมากนะครับดูจากการไล่เรียงมาแต่ละตัวแล้วนะครับมานะครับผมนะเขามีพี่ดอมเป็นไอดอลแน่นอนนะครับ Family แน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดได้ทีม Family จริงเนี่ยมันจะดีมาก <laughs> มันก็น่าจะดีแหละผมว่า <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็ เรียกว่าเกลือมาก <laughs> คือจริงๆถ้าจบตั้งแต่150แรกเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับนะ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยมีไงเรา โอเคนะครับก็ยังดีกว่าจบที่600สำหรับคนที่จะเปิดนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับได้ก่อน300ทุกคนนะครับผมนะ ผมแนะนำว่าอันติ1ก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครโชคดีก่อน300ได้อันติ2ก็ ผมว่าโอเคนะแต่ถ้าเกิดใครได้1ตัวแล้วผมคิดว่าควรจะหยุดเปิดนะครับผม นะเก็บเพชรไว้รอตัวเฟสดีกว่านะครับเพราะว่าตัวพวกนี้เดี๋ยวมันก็รีรันนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ผมขอตัวหน่อย <laughs> ลืมนะครับผม นะว่าจะพูดตอนต้นคลิปแล้วก็ลืมนะครับสำหรับคนที่รอ tier list นะครับ tier list ผมอาจจะลงประมาณวันอาทิตย์นะครับผมถ้าไม่ลืมคือจริงๆผมจะลงตั้งแต่ก่อนทิตตันก่อน ทำ รีวิวทิตตันแล้วแต่ว่าลืมนะครับ <laughs> สารภาพตรงนี้เลยว่าลืมนะครับนะคือจริงๆผมจะทำก่อนทิตตันเข้าอาทิตย์หนึ่งนะครับแต่ว่าลืมนะแล้วผมก็ลืมยาวจนนึกออกเมื่อวาน <laughs> ว่าตัวเองยังลืมทำ tier list ตัวละครปี 2025 <laughs> ช่วงนี้อาจจะลืมนะครับผมนะใครขอคลิปอะไรมา สามารถทักท้วงได้นะครับนะบางทีผมลืมนะ <laughs> แล้วก็สำหรับFinal Boss นะครับผม Final Boss เดี๋ยวยังไงผมทิ้ง ลิงก์บริเวณตัวไอขวามือไว้ให้สำหรับคนที่รีบเนาะสำหรับใครที่ไม่รีบก็เดี๋ยวผมจะ ทำลงน่าจะวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์พร้อมกับ tier list นะครับผมนะเพราะว่ามันก็ยังใช้ทีมเดิมจากคราวก่อนๆได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ทีมใหม่อย่างตัวละครทิตันไปฟาร์มอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไวกว่าแค่นั้นนะครับผมนะ ถ้าเกิดใครเลย ไม่รีบก็รอวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครรีบก็ดูกดตัว i ไปดูก็ได้นะครับผมนะมือใหม่ก็สามารถไปดูได้นะครับผมทำทีมมือใหม่ไว้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เพราะรอบนี้ผมคงจะไม่ได้ทำทีมมือใหม่แล้วอาจจะทำแค่ทีมฟาร์มไวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า มัน rerun น่าจะหลายรอบแล้วสำหรับ คิดว่าผู้เล่นใหม่ทุกคนน่าจะพอมีตัวสู้กับดัตได้อยู่แล้วนะครับนะ อันนี้จบจริงๆแล้วนะครับนะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขออนุญาตไปปั้นตัวละครก่อนนะครับนะ โอเคนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ